ยังไงก็สวยอย่างนั้นเลยครับเพื่อนๆ ดูดิ สวยมากสวยมากเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่ สะพานไม้ไผ่ครับ
จะไม่ใช่
มา
สะพานไม้อ่ะสะพานไม้ตะเล็ด
สะพานไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วไม่หาข้อมูลเลยกู
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
เพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่ขนอมแล้วนะครับแล้วก็ที่แรกของขนอมเลยนะครับอยากพาเพื่อนๆมาดูจริงๆผมอยากมาดูนี่แหละแล้วก็จะเอาให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับนั่นก็คือสะพานไม้ครับอ่าวตะเล็ดครับตรงนี้นะครับอยู่ที่ตัวอำเภอขนอมเลยเพื่อนๆแล้วเป็นสถานที่เที่ยวแรกนะครับที่อยู่ใกล้กับดอนสักที่สุดเพราะผมมาจากดอนสักนะครับก็จะมาเจอกับตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับเพื่อนๆครับเอานี้ถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวนะครับเพื่อนๆต้องดูเวลาน้ำขึ้นน้ำลงด้วยนะครับอย่างตอนนี้ที่ผมมานะเพื่อนๆมันเป็นช่วงเวลาน้ำขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมาในระยะเวลาช่วงน้ำขึ้นก็จะเป็นแบบผมแบบนี้เพื่อนๆลองดู ถ้าเป็นช่วงระยะเวลาน้ำขึ้นนะเพื่อนๆมันก็จะมีน้ำของทะเลเนี่ยซัดขึ้นมาตรงนี้โอ้ยตรงนี้มันเป็นหาดทราย เหมือนเราเดินผ่านหาดทรายไปนะครับ จริงๆมันขึ้นมากกว่านี้อีกมั้งเนี่ยเพราะว่าผมดูจากรอยน้ำแล้วเนี่ยนะ
เนี่ยดูจากรอยเนี่ยเนาะ
ก็จะมีนี่ขอบนี้เลยนะครับ มีห้องน้ำบริการ ห้องน้ำก็เป็นก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้แจ๋วแจ๋วอยู่มีช่วยค่าบริการห้องน้ำ5 บาทครับ โอ้ยเพื่อนๆแต่ข้างในในนี้นะร่มมากเลยนะแบบว่าไม่โดนแดดอะเพื่อนๆเดินมาแบบที่จอดรถเนี่ยเดินเพื่อนลองดูดิอะผมแพนให้ดูนะ เพื่อนๆจะไม่โดนแดดเลยเพราะว่าข้างบนเราเนี่ยนะครับจะมีต้นมะพร้าวนะครับแล้วก็มีต้นไม้ต้นอะไรไม่รู้นะครับ
ต้นอะไรไม่รู้ แค่บอกว่ามีต้นไม้ก็ได้มั้ง
ใช่ ก็มันต้นอะไรไม่รู้ไงโอ้ยนี่เราถึงแล้วที่ เขา
เขาพระภาพ
พับผ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ป่ะ
อันนี้มั่วไปเรื่อย
ใช่ป่ะ
มึงก็พูดไปเรื่อย
ประเด็นของเราเนี่ย
แล้วสะพานไม้อยู่นู่น
เพื่อนดูครับ
จุดหมายที่จะไปคืออยู่นู่น
จุดหมายที่เราจะไปคือตรงนู้นครับ
แล้วเราจะไปยังไง
แล้วน้ำมันขึ้นถึงนี่ครับ
เมื่อกี้คุณป้าบอกว่าเข้าไปได้น้ำมันขึ้นหน้าสะพานนิดนึง
มึงไปเรียกป้าคนเมื่อกี้มาเด เพื่อนๆดูเด ป้าบอกไปได้ก็เดินนะหนูก็ต้องเดินเข้าไปนะลูกแล้วก็เดินลุยน้ำไปหน่อยหนึ่งน้ำมันจะขึ้นมานิดเดียวมันก็สวยครับเพื่อนๆเพราะว่าข้าง
แต่มันสวยนะถ้าเราไปถึงตรงนั้นได้อะ
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นเลยนะมันจะเป็นพวกทรายพวกอะไรใช่ไหมมันก็จะขุ่นใช่ไหมเพื่อนๆแต่เพื่อนๆลองมองมือตามมือผมนะ พอขึ้นไปถึงตรงสะพานเพื่อนๆลองดูเนี่ยปลายมือผมเลยเนี่ยนะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นน้ำคนละสีละน้ำจะเป็นสีฟ้าสีเขียวน้ำทะเลแล้วเพื่อนๆข้างนอกสวยมากเลยอยากไปว่ะขอบคุณมากนะครับสำหรับ
แต่ว่าทุกคน
นะ
ห้ามจอดรถทุกชนิดนะคะ
อ๋อใช่ห้ามจอดรถทุกชนิดใครเอารถเข้ามาได้วะเนี่ยโอ้ยงงสับสนไปหมดแล้วเพื่อนมีโอกาสมานะครับอย่าลืมนะครับเช็คเวลาน้ำขึ้นน้ำลงด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าน้ำขึ้นนะครับ
ดีๆนะอย่าเป็นเหมือนพวกเรานะ
ใช่ถ้าน้ำขึ้นนะครับเพื่อนๆก็ยังไม่ต้องมาครับให้เพื่อนๆมาช่วงเวลาที่ช่วงเวลาน้ำลงหน่อยนะครับเพื่อนมาแล้วมันมาเจอช่วงน้ำขึ้นเนี่ยเพื่อนๆก็นั่งเล่นนั่งอะไรเนี่ยมันไม่ร้อนครับ
จริงไหม
ชิวๆ <laughs> กูนี่เป็นแล้วเนี่ยพอบอกว่าไม่ร้อนปั๊บแดดเข้าหน้าผากเลย เด่นเพื่อนๆคือผมเนี่ยอยู่ที่ดอนสักใช่ป่ะแล้วก็ขยับมาถึงนี่เนี่ยมันยังหาร้านซักผ้ากันไม่ได้เลยเพื่อนๆแล้วก็เนี่ยคือชุดสุดท้ายอะของวันเนี้ย เอาเพื่อนๆดูนี่คือชุดของมันหมดแล้วถ้าผมฝืนเดินข้ามไปกันนะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
แล้วประเด็นปัญหาคือมันต้องข้ามไปถ่ายรูปมันเก๋ๆสวยๆใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็เละหมด <laughs> เละหมดเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วกลับเข้ามาแล้วจะไปเข้าไปกินข้าวกินปลาอะไรยังไงว่าเละเทะไปหมดเดี๋ยวตรงนี้ผมเอาไว้ก่อนครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาอีกแน่นอนนะครับติดเพื่อนๆไว้ก่อนนะฮะสำหรับสะพานไม้อ่าวตะเล็ดนะครับแล้วเพื่อนๆเวลามาเที่ยวที่สะพานไม้อ่าวตะเล็ดนะครับไม่ต้องพกน้ำมานะครับเพราะหน้านี่มีคุณป้าครับนี่คุณป้าขายอยู่ครับก็อุดหนุนคุณป้าครับเพราะคุณป้าขายไม่แพงด้วยมะพร้าวลูกหนึ่งเนี่ยลูกนี้ที่ป้าหั่นอยู่ครับ780
เดี๋ยวกลับมาใหม่
บาท
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมครับป้าก็จะมีพวกของขายนะเพื่อนๆดูนะมีอาหารทะเลตากแห้งเป็นของฝากของอะไรครับตรงนี้จะเป็นจุดที่มาท่าเรือเฟอร์รี่เก่าเพื่อนๆเมื่อก่อนเนี้ยเรือที่จะไปเกาะสมุยครับเขาจะมาขึ้นตรงนี้นะครับที่ขนอมนะครับแต่ว่าตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ดอนสักแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับส่วนใหญ่ที่นี่นะครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยโหเต็มเกือบหมดอ่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะอยู่ติดทะเลแบบนี้เลยเนี่ยเพื่อนๆลองดูเดี๋ยวผมวนรถตรงนี้ให้ดูนิดนึง
มีของฝากด้วย
แฟบ เนี่ยครับ มันจะอยู่ติดทะเลแบบนี้เลยครับเพื่อนๆเพื่อนและตรงนี้เนี่ยที่ผมเขาจะมานั่งเล่นกันตอนเย็นๆนะครับจะมาตกปลากันมานั่งเล่นตกปลากันก็คือตรงนี้ครับเพื่อนๆและจุดที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับนี่ก็คือท่าเรือนะครับเฟอร์รี่เก่านะครับที่ขึ้นไปสมุยนะครับอยู่ที่ขนอมนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้ตรงนี้เป็นท่าเรือแล้วนะครับย้ายไปอยู่ดอนสักแล้วตรงนี้ก็คือจะกลายเป็นสะพานรกร้างนะครับแต่คำว่ารกร้างตรงนี้ก็จะมีนี่ครับนักท่องเที่ยวนะครับมาตกปลากันแล้วก็มานั่งเล่นนะครับอยู่ตรงนี้กันซะเยอะเลยนะครับก็คือบริเวณของหาดแขวงเภานะเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นในจอภาพอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆสวยนะ สวยมากสวยมากแล้วตอนนี้เป็นช่วงเวลาน้ำขึ้นพอดีเลยเพื่อนๆเหมาะกับการตกปลามากเลยแต่ว่าผมยังต้องไปอีกหลายที่ครับยังไม่ได้ที่พักเลยผมว่าผมจะไปกางเต็นท์นะครับใน ของที่ขนอมนี่แหละนะครับอยากจะพักกางเต็นท์บ้างนะครับเสาร์อาทิตย์อยากจะกางเต็นท์ริมทะเลเพื่อนๆลองดูฝั่งนี้ดินะครับจะเป็นเหมือนผมเรียกว่าเขาได้ใช่ไหมเขาหินปูนตรงเนี้ยเมื่อก่อนตอนที่ผมตกปลาออกไปตกปลาทะเลนะเพื่อนๆเมื่อ3 ปีที่แล้วผมเคยมาที่นี่ทีนึงแล้วผมออกไปตกปลาทะเลเนี่ยผมก็จะขึ้นเรือเนี้ยครับเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นบ้านของไต่ตอนนั้นผมไปกับไต่นัดนะครับ แต่ไม่รู้ตอนนี้ไต่นัดไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยเหมือนเป็นเกาะเลยอ่ะอันเนี้ย ถ้ามองแล้วนะแต่มันไม่น่าใช่เกาะเพราะมันต่อกับแผ่นดินตรงนู้นครับเพื่อนๆวันนี้ที่ผมมาเนี่ยคือจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับก็คือจุดที่นักท่องเที่ยวครับนิยมมามากนะครับอีกที่หนึ่งของขนอมนะครับเพื่อนๆเขาก็จะมาพักบ้านพักตรงนู้นกันนะครับแล้วก็ทำกับข้าวกินกันนะครับ มีที่พักแบบว่าที่มากันเป็นกลุ่มเลยนะเพื่อนๆมากันแบบ10-20 คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีพูลวิลล่าด้วยนะมีพูลวิลล่าด้วยเพื่อนๆครับแล้วก็ตอนช่วงเย็นๆนะเพื่อนๆนะตรงนี้จะเป็นจุดที่คนเต็มเลยนะครับตรงสะพานเก่าเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาจะมาตกปลากันเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเหมาะกับการนั่งเล่นตกปลาชิวๆเพื่อนๆนอกจากการตกปลานะครับก็จะมีชาวบ้านเนี่ยนะครับที่ออกเรือไปนะครับแล้วเราสามารถเหมาเรือชาวบ้านนะครับให้เขาพาไปดูนะครับโลมาสีชมพูได้นะครับเพราะว่าจุดบริเวณขนอมนะครับขึ้นชื่อมากเลยนะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องน้องโลมาสีชมพูนะครับที่จะมาไหว้นะครับทักทายนักท่องเที่ยวนะครับยังไงก็สวยอย่างนั้นเลยครับเพื่อนๆ สวยมากสวยมาก ไปสำหรับพิกัดตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆจะมานะครับมาพักที่ตรงหาดนะครับตรงนี้เรียกว่าหาดแขวงเภานะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าท่าเรือเฟอร์รี่เก่านะครับที่จะไปเกาะสมุยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมาไม่ถูกเพราะ GPS นะครับมันเปิดมาไม่ถูกนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเปิด มาที่หาดแขวงเภานะครับแค่นั้นพอนะครับเพื่อนๆเปิดมาหาดแขวงเภาเนี่ยมันก็จะมาตรงหาดตรงด้านนู้นแหละครับแล้วก็ขับรถมาไม่ไกลครับเนี่ยมันต่อกันเลยเพื่อนๆนะครับถ้าจะมาตกปลานะตามนั้นครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.